อ่ะโอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม RO หรือ RO Origin เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ในตัวละครของ อาโคนะครับอาโคหรือว่าพระนะครับก็ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องชื่อตัวละครแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็น ตัวละครนะครับที่จะ โลดแล่นนะครับในช่อง MHUb นะครับแล้วก็ จะเป็นตัวละครที่4นะครับที่ทำกิจกรรมระดมพลนะครับซึ่งกิจกรรมระดมพลมีเวลาถึงสิ้นเดือนนะครับผมก็ชิวๆนะครับก็วันนี้เพิ่งวันที่9เองนะครับผมก็มีเวลาทำนะครับแล้วก็ตัวละครนี้ผมจะทำ 60K นะครับทำ 60K ด้วยนะครับแต่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะครับยังไม่ใช่คลิปนี้นะครับ อันนี้ก็ผมดองตัวทิ้งไว้นะครับก็ยังไม่ถึง วันนี้วันที่2นะครับของตัวละครนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มการทำของหรือว่าการฟาร์มอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือเวลให้เวล25แล้วก็เกาะโค้ดอย่างเดียวนะครับโอเควันนี้ผมจะมานะครับอัปเดตโค้ดนะครับทั้งหมดนะครับที่ยังใช้ได้อยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็โค้ดเก่านะครับแล้วก็โค้ดปัจจุบันนะครับซึ่งที่เราสามารถใช้กันได้อยู่ในทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับรับไปก่อนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับโค้ดนะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกัน ที่ quest สัตว์เลี้ยงเลยกันนะครับไหนๆเราก็จะเกาะโค้ดแล้วเนาะแล้วก็จะได้สุ่มตัวละครให้ตัวละครนี้ไปเลยนะครับโอเคก็ในตัวละครนี้ผมก็ทำกิจกรรมระดมพลอยู่นะครับซึ่งก่อโค้ดเรียบร้อยนะครับเป็นตัวละครที่4นะครับของ ID หลักนะครับที่จะได้รับ 1,500 แมวนะครับซึ่ง วันไหนได้รับ 1,500 แมวแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับซึ่งตอนนี้ ยังไม่ได้รับเด้อนะครับโอเคก็จะมีกิจกรรมใหม่เอ้าได้ตั๋วนี้มา1ตั๋วก็สามารถเราก็จะมีการสุ่มได้อีก1ครั้งเพิ่มขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้มันวิ่งไปก่อนนะครับจนถึงนู่นแหละครับ ตอนทำ quest เสร็จเลยครับเดี๋ยวผมค่อยกรอกโค้ดให้เห็นเลยนะครับทีเดียว ก็ผมยังไม่ได้กดรับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมจะปล่อยให้มันอยู่นี่เลยนะครับทุกอย่างผมจะปล่อยมันอยู่นี่เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตอนทำตัวละครนะครับจะได้มาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับผมจะได้ชี้แจงไปทีละขั้นตอนไปทีละอย่างนะครับว่าเอ้ยผมอัพตัวนี้ไปนะทำอันนี้ไปนะอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาดูกันว่า <laughs> อาโคเรานะครับหรือว่าพระของเราเนี่ยจะสามารถทำ 60K ใน1 day ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะครับซึ่ง quest ต่างๆผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ quest เยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้เวล25นะผมยังไม่ทำอะไรต่อทั้งสิ้นนะครับก็มาเดี๋ยวมาแค่สุ่มตัวละครเอ้ยไม่ใช่ดิสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวมากรอกโค้ดให้ดูเลยครับว่าโค้ดไหนยังใช้ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดนะครับไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะว่าอันไหนหมดแล้วอันไหนยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวแยกไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็อัปเดตอันไหนบ้างนะครับ โอเค เราก็ทำ quest ก่อนนะครับ quest ช่วยสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้เปิดปลดล็อกนะครับในการสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับโอเค ตอนนี้มีเซิร์ฟใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ ผมก็ลองไปปั้นตัวละครแล้วแหละว่าอยากจะย้ายเซิร์ฟไปเล่นนะครับ ก็พยายามหาสัตว์แดงอยู่นะครับ ซึ่งหาสัตว์เลี้ยงขั้น S อยู่นะครับ ก็สุ่มไปประมาณ
ยินดีด้วย
4-5 ID แล้วนะครับ
ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว
ซึ่ง
ยินดีด้วยคุณได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เลยนะครับเกลือมากๆเลยนะครับ
ก่อนอื่นใช้งานชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงส่วนเกิน
เกลือมากๆเลย
เพื่อเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยง แค่กดสัตว์เลี้ยงก็สามารถส่งมันลงสนามเพื่อช่วยต่อสู้ได้แล้วนะ
โอเค ก็อัพนิดๆหน่อยๆนะครับโอเค 6,000 นะครับ
เลือกสัตว์เลี้ยงด้านขวาเข้าไปีในรายการโปรดของเจ้าสิ
อันนี้ก็จะม คูปองให้เราอยู่ที่ 22 คูปองนะครับในการสุ่มนะครับ
เจ้าจะได้สัตว์เลี้ยงในรายการโปรดเป็นอันดับแรกเสมอ
สัตว์เลี้ยงคลาส A นะครับ ซึ่งพระนี่ผมก็ไม่รู้จะใช้อะไรดีนะครับ ผมอาจจะใช้เป็น นกฮูกแล้วกันนะครับ เป็นซิงเกิลเนาะ แล้วก็เป็น โซฮีดีไหมเนาะถ้าเกิดจะเล่นสายตีเร็ว โซฮีก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นเล่นสายตีเร็วเนาะ
ลองอัญเชิญสัตว์เลี้ยงดูสิ
โอเค สัตว์เลี้ยงคลาส S นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ซามูนะครับ แล้วก็กวางนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปกรอกโค้ดกันนะครับ ว่าเรามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวนั่งกรอกโค้ดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นั่งข้างๆเพื่อนๆเลย อีกคนหนึ่งไม่รู้ใครนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดขึ้นมาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครู่นะครับ โค้ดเยอะมากนะครับโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เข้ามาเล่นนะครับ ก็สามารถใช้โค้ดนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ เอาไปกรอกได้เลยนะ ใครแบบพลาดโค้ดใหม่ๆหรือว่าพลาดโค้ดเก่าๆอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นดีที่2ที่รับมานะครับโอเคเพื่อนจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมค่อยกรอกโค้ดนะครับ ว่าไหนใช้ได้บ้างนะครับ ส่วนโค้ดทั้งหมดที่ผมกรอกเข้าไปในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เพื่อนก็จะไปสามารถใส่ deck ใส่โค้ดกันนะครับ จะได้ไม่ต้องงงว่าเอ๊ะไหนโค้ดเก่าอันไหนโค้ดใหม่วะอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมก็จะมีบอกนะครับว่าไหนโค้ดเก่าโค้ดใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวใต้คลิปผมจะใส่ไว้ด้วยนะว่าโค้ดไหนหมดอายุแล้วอะไรแบบนี้เหมือนเพื่อนๆแบบไม่รู้เนาะอาจจะไปดูโค้ดเก่าแล้วพอเอามาใส่เนี่ยอันนี้เป็นโค้ดเก่านะครับ มันเขียนว่าโค้ดแลกเปลี่ยนหมดอายุแล้วนะครับโอเค ผมจะได้อัปเดตให้นะครับ ว่าอันไหนหมดอายุแล้วอันไหนยังไม่หมดอายุเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงกันเด้อนะครับ โอเค ก็จะมีหลายๆโค้ดนะครับผมจะทำไม่ให้นะครับ นี่ผมก็นั่งดูเหมือนกันครับว่าอันไหนโค้ดเก่าโค้ดใหม่นะครับ นี่อันนี้ที่ผมใส่ไปนี่คือใส่ได้หมดทุกอันเลยนะครับ เพื่อนไม่ต้อง stop คลิปนะ เพื่อนๆสามารถฟังผมบ่นไปได้ยันท้ายคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ทุกโค้ดเลยนะครับ ที่ผมมีนะครับ แล้วก็อัปเดตด้วยว่าอันไหนโค้ดเก่าอันไหนโค้ดใหม่อันไหนหมดอายุแล้วอะไรประมาณนี้ครับ โค้ดนี้ไม่หมดทันทีนะวันสงกรานต์เนี่ย โอเค สักพัก GM เห็นคลิปไอนี่ <laughs> โค้ดยังไม่หมดเอาหมดอายุไปเถอะอะไรเงี้ย อ๋ออันนี้หมดอยู่แล้วโอเคอันนี้ไม่หมดนะครับโอเค แล้วก็จะมีโค้ดแฟชั่นอีกนะครับเพื่อนๆโค้ดแฟชั่นเพื่อนสามารถย้อนไปดูคลิปผมได้เลยนะครับผมสอนที่ทำอยู่เนาะนะครับ อุ้ยโค้ดเยอะมากนะเพื่อนๆ แต่เอาจริงๆเวลาผมสุ่มนะครับผมก๊อปโค้ดเดิมมาโอเคเวลาผมสุ่มจริงๆผมจะใช้เป็นโค้ดแค่โค้ดที่เป็นคูปองสัตว์เลี้ยงเดียวนะครับเอามาสุ่มเนาะ หลังๆนี้จะเป็นโค้ดใหม่แล้วนะครับโค้ดใหม่ๆเลยนะครับ โค้ดใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแจกอะไรดีๆนะครับไม่ค่อยนะผมว่าบางโค้ดไม่ค่อย มันจะมีโค้ดหนึ่งที่แบบแจกแต่ยา <laughs> อันนี้โค้ดนี่ดีนะครับโค้ดนี่ดีนะครับ แจก300เพชรนะครับ ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆไปดูมันจะมีโค้ดหนึ่งที่แจก300เพชรนี่เห็นไหมเพื่อนๆโค้ดนี้แจก300เพชรเลยนะครับแจกดีมากเลยนะครับโค้ดเนี้ย นี่นะครับก็จะเป็นหลายๆอันนะครับโอเคผมจะรับทั้งหมดนี่ <laughs> โค้ดนี้แจกแต่ยานะฮะเพื่อน <laughs> โอเคถ้าเป็นยาสียาไว้ position ผมจะไม่ว่าเลยนะอันนี้เป็น red position นะครับโอเครับทั้งหมดไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับกดใช้ไปนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้างซึ่งของเราเยอะมากนะครับนี่เหรียญ Z นะครับโอเคก็ได้เยอะนะครับ นี่ก็นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับไม้ผีโอเคแล้วก็ลูกอมนะครับลูกอม2ชนิดเลยนะครับทั้งคูณ XP แล้วก็คูณ drop นะครับ แล้วก็กาชานะครับ2ใบนะครับแล้วทีนี้สิ่งที่เรานะครับ อ๋อหีบสมบัติ อ๋ออันนี้แพ้ไปเถอะนะครับไม่เป็นไร อันนี้โอ้ยเราได้มา14ชิ้นเลยปกติได้แค่12นะครับโอ้ยทำเรื่องนะครับเอาเรื่องอยู่ อันนี้ก็จะกดไปเลยนะครับเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าเนาะ โอเคได้14ชิ้นเลยนะเพื่อนๆพอได้สุ่มอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มของกันเลยนะครับสุ่มทุกอย่างนะครับให้เรามีอะไรบ้าง มีกาชานะครับโอเคสุ่มไปเลยนะครับผมไม่ซีเรียสหรอกได้อะไรก็ได้นะครับ โอ้ได้ของม่วงมาก็ถือว่าแจ่มอยู่นะครับ แต่ขอจะเป็นหมวก โอ้โหบอกว่าจะเป็นหมวกก็ได้หมวกนะครับ ป้ายนะครับเป็นชุดเลยนะครับจะจบสีทอง โหฟ้ามาเลยนะครับกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ กดเกลือเลยนะครับ มีอะไรอีกที่สามารถสุ่มได้บ้างนะครับไม่มีแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นของทั่วไปนะครับพวกยาบัฟอะไรต่างๆนะครับนั่นนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่มเสลียงเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ part นี้ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ login รับไปหน่อยนะกันนิดนึงนะครับโอเค นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงไหนล่ะ ปั๊บนะครับโอ้ยมี40ใบนะครับ แจ๋วนะครับไปครับสุ่มครั้งแรก ผมขอเอาไม่ข้ามแอนิเมชันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการ เผื่อ มันออกสัตว์แดงผมจะได้เป็นขวัญตาสำหรับผมหน่อยเวลา <laughs> ทำนะครับเวลาทำคลิปนะครับซึ่งผมเวลาผมเล่นแบบว่าสุ่มตัวของตัวเองอะ่ะเวลาสุ่มแบบว่าจะไปเล่น เซิร์ฟใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมจะสุ่มแล้วแบบว่ากดข้าม skip ไปอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับไปครับปุ๊บนะครับ5ตัวแรกนะครับสัตว์เลี้ยง A นะครับอันนี้ไม่คิดเลยมากนะครับ มันมาอยู่แล้วนะครับสัตว์เลี้ยง A เอามันมาอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า roll ที่15นะครับอันนี้เป็น roll ที่5 roll ที่6นะครับ ต่อไปก็จะเป็น roll ที่11นะครับ นี่เกลือไปเลยนะครับ roll ที่11อันนี้ก็จะเป็น roll ที่15นะครับเดี๋ยวดูกันครับว่า roll 15มันจะออกจริงๆหรือเปล่านะครับ สัตว์เลี้ยง A เนี่ย มันออกจริงๆเห็นไหม ดูที่ว่าจะออกอะไรนะครับเป็นนกฮูกนะครับ roll ที่15นี่คือออกจริงๆเว้ยผมนึกว่าพูดมันเขาพูดเล่นกันนะครับอ่ะดูครับว่า roll ที่21เราจะได้สัตว์ A บ้างไหม ไม่ได้นะครับ roll ที่11เอ้ย roll ที่21เราก็จะเป็น roll ที่26นะครับ โหดีเสียงไข่แตกแล้วใช่เลยนะครับ roll 26แล้วเป็น roll ที่31นะครับไป อุ้ย ม่วงอย่างเดียวเลยแล้วก็ roll ที่36โอ้15 roll ออกจริงๆเว้ย ว่ะ แล้วก็ roll ที่41ครับ โอ้เกลือไปเลยนะครับ roll ที่16ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะออก roll เท่าไหร่วะ <laughs> ใช่ปะ โอเค roll ที่1ครับ โอ้ย แค่ roll ที่1ผมก็ใจแป้วแล้วเดี๋ยวคิดเลย อ่ะ roll ที่2โอ้โห โอที่3แล้วก็ roll ที่4ครับ ถ้าออกเซเลนเอสนี่ผมเล่นเลยนะตัวเนี้ย roll ที่5นะครับ ถ้าออกเซเลนเอสนี่ผมบอกเลยผมเล่นปั้น ไปคู่ตัวหลักเลยนะครับผมว่าปั้นแป๊บเดียวน่าจะทันนะครับโอเคต่อไปจะสุ่มทีละ5แล้วกันนะครับ แต่เป็น roll ที่10นะครับสำหรับคาเรนคลาสเอสนะครับ เฮ้ยชุบโหไม่แดงมา ไม่ขึ้นไปสักนิด นะครับ อ่ะน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผมว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอก โอ้โหมันมีให้ลุ้นล่ะแล้วมันก็ไม่ไปต่อนะครับโอ้โห ทำ S ออกนะครับไอ้ เลยนะฮะไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะเป็นนี่นะครับ นี่นะครับโอเคมา หุ้ย น่าเล่นอยู่นะเนี่ยเป็นขั้นหนึ่งเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สัตว์เลี้ยงต้องลงสนามก่อนถึงจะติดตามเจ้านายไปต่อสู้ได้นะ
นี่อัพ พลังได้สบายๆเลยเนี่ยโอ้โห
ลงสนามเร็วเข้า
ขั้นหนึ่งเลยนะครับเนี่ย อ่ะโอเคก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มานะครับ หาโค้ด เนี่ยบอกโค้ดเพื่อนๆนะครับโค้ดใหม่โค้ดเก่านะครับโค้ดที่ใช้ได้กับโค้ดที่ยังใช้ไม่ได้นะครับที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่ยังใช้ไม่ได้เนาะ โอเคนะครับก็มาบอก เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง โค้ดนะครับไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเอาโค้ดไปกรอกได้นะครับตอนเวล22นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้อยู่นะครับส่วนผู้เล่นเก่าที่พลาดโค้ดไหนไปนะครับก็ไปดูที่ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้แล้วโค้ดไหนหมดอายุแล้วนะครับโค้ดไหนยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MHUb กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมันกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปแต่กูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแตก